เจอคนนะกูเจอคนอย่างมึงเลยนะ
พี่เป็นไรอ่ะ
มันตูดผมอ่ะ
แจ๊ะ มันมาป้วนเปี้ยนนะพี่ผมก็มีอารมณ์อะผมก็แจ๊ะแม่งเลยอ่ะเห็นแล้วมัน
กูไม่สนใจเพราะว่าวันนี้กูโดนกูเจ็บตูดมากเลยวันเนี้ยกูไม่ยอมมึงมึงจะวิ่งหนีแล้วทีเนี้ย
แจ๊ะ เอาแจ๊ะเสร็จก็ต้องหนีได้อยู่ทำไมเดี๋ยวก็โดนแก๊งหรอกใช่ไหมพี่
ผมว่ามันตูดผมเจ็บเนี่ยเลือดออกเลยพี่มันเหมือนหมาในป่าเนี่ย
แจ๊ะ แจ๊ะ โอ้โหสงสัยเองกระหน่ำยับเลยเองชื่ออะไรเนี่ยอ่ะมินชิตาครับพี่วางวางวางมาอย่าหนีเข้าป้อมเหรอมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงหนีเข้าป้อมมึงกลับมาดิแทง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 มึงรู้จักตัวเฮ่ติดกรงไหม <laughs> มึงโดนกูละนี่ละดึงมาแจ๊ะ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 
หมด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 
เอาละคุณผู้ชมทุกท่านเอาละในที่สุดผมก็ทนกระแสไม่ไหวครับผม Mobile Legends <laughs> บอกเลยว่าช่วงเนี้ยโคตรติดชิบหายโอ้โหเกมแม่งกระแสแรงเกินโดนลมเลียหูไง Mobile Legends Mobile Legends จ้างฉันที เรียบร้อยครับผมนะกูมาเล่นเลย <laughs> โอ้โหแล้วแม่งคือแบบโคตรมันโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับผมนะก็สนุกสนุกอ่ะเออก็สนุกดีนะครับผมนะมีเกมมือถือเล่นนะยามว่าง <laughs> แล้ววันนี้ผมมากับน้องสองคนครับคุณผู้ชมนี่คือไอ้ไอ้โจ๊กนะแล้วก็ไอ้พงษ์สวัสดีกูดูดิ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่กูนึกว่าลุงตู่ไอ้สัส <laughs> แม่บอกเลยว่าสิ่งที่เราไม่อยากจะเจอในเกมนี้นะคืออะไรวะโจ๊กไอ้สิ่งที่เราไม่อยากเจอ
ขออะไรอย่าไปเจอธงดาวพอพี่ของดีของดีโมบายลีเจนด์
อืมธงดาวมีหมดเนี่ยธงดาวพม่าอะไรหรือญี่ปุ่นญี่ปุ่นอินโดนีเซียมีหมดสภาพคือแบบมึงเลือกป่าแม่งเลือกป่าซ้ำมึงอ่ะอืมสภาพ <laughs> แต่แหลงประมาณนี้ไม่น่าเจอแล้วนะไอเซอร์รัสเนี่ยโจ๊กนะแล้วก็จีจีซี่ในตะพงนะไหนทำเสียงลุงตู่ดิตะพงทำเสียงลุงตู่ดิมึงอ่ะลุงตู่อ่ะ
อะไรแบนผมแบนตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็แบนซ้ำมาแบนแบนซ้ำด้วยนะ
เป็นไงลุงตู่ไอสัตว์พาลุงตู่มาเล่นเกม <laughs> เออแน่นอนนับตัวกันเออแล้วตัวลูกตรงลูกตัวโอ้โหอยู่แล้วความเป็นไปได้ประมาณแบบหมื่นเปอร์เซ็นต์มีใครจะเล่นแบบไอตัวแจ๊ะมีชิตาไหมนักแจ๊ะในตำนาน
ตัวนู้นมันน่าจะแบนเพย่านะผมว่านะฝั่งนู้นนะ ผมไม่เล่นพี่
โอเคเจอกูแน่มีชิตา <laughs> เฮ้ยไอโจ๊กขอเฟย่าว่ะนึกขนกดขอได้นะคุณผู้ชมแบบขอไปอยู่คนแรกเงี้ยจะเลือกตัวอะไรเงี้ยอ่าเผื่อโดนแย่งอ้าวมันไม่ให้ด้วย
แล้วมันไม่ให้ด้วยไง
ไอ้โจ๊กขอแบบคนแรกนะครับเพื่อที่จะเลือกไอ้ตัวเฟย่านะเพราะว่าไม่งั้นอาจจะมีคนเล่นก็ได้ไงแล้วประเด็นมันไม่ให้ด้วยโอ้โหตัวเฟย่าเนี่ยคือเป็น main ไอ้โจ๊กแล้วคืออย่างหนึ่งคือเฟย่ามันตัวโหดด้วยคุณผู้ชมโคตร meta ตอนนี้อ่าสรุปได้เล่นโอเคดีโอดีโออันนี้คืออยู่หน้าการเลือกตัวละครนะคุณผู้ชม draft ตัวนะอ่าหน้าตาคือแบบตอนก่อนเนี้ยผมจำได้สมัยก่อนในไอ้หน้าเนี้ยแม่งหน้าแบบกากมากเออแบบบัดซบมากเป็นดินน้ำมันเลยอ่ะโอ้โหแต่ตอนนี้คือดูดีมากโอ้โหเป็นไงโมเดลแบบเป็น ทรี ดี เอช ดี อะไรแบบโอ้โหแบบสวยอะเมื่อก่อนคือผมเล่นมีชิตาเลยกันนะคุณผู้ชม
อ่าเนี่ย
skin ขาวด้วย ขาวพราวเสน่ห์เอาละโอ้ยเอเคมาว่ะ
เอาละมาแล้วไง
คุณ
ไอ้นี่ไอ้นี่สับ
คากุระ
ตัวสับโหดคาอุระแดน
A few moments later.
มาแล้วจุติมาจากท้องแม่พร้อมแจ๊ะและแม่จ๋าฮานาก้าจุกรื้อแม่งเจอกู เฮ้ยโจ๊กตอนเข้ามันขึ้นมึงแบบเฟย่าอันดับสิบหก สิบหกอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ได้ได้มัน
สิบหกอำเภอที่ระยองพี่
อ้าวอำเภอที่ระยองว่ะ
เฮ้ยนิดเดียวก็มี
เย็ดเจ้เย็ดเจ้
อำเภอนิคมพัฒนาผมใกล้ติดเม็ดจังหวัดแล้ว
เย็ดเคติดเม็ดจังหวัดมึงเล่นเม็ดมาเนี่ยมึงได้นอนวะเนี่ยโอ้น้องผมแม่งเล่นบ้าเล่นทั้งคืนไอ้ช่วยป่าฟาร์มแป๊บเฮ้ยเฟย่าเอาเฟย่ายังไงครับผมเฟย่าเข้าไปฟันศอกครับผมจังหวะนี้ตวัดดาบเข้าไปที่ร่องตูดมันโอ้โห
อืม
รอดรอด เดี๋ยวฟาร์มช่วยป่าก่อนแป๊บนึงมันเกิดยากเออมันไม่เกิดนะชูซวยกูอีกยิบหายเอ้ยโอ้โห first blood ด้วยเอ็นเคเฮ้ยใครใคร
โอ้โห
หนีหนีหนี
พี่ดูเรื่องผมดิผมรอดไปได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยพี่กูช่วยคิวสิวหัวช้างนี่ไปเจาะสิวแตกมานะ <laughs> อันนี้ผมเล่นเป็นชิตานะคุณผู้ชมเป็นตัวสายแก้นะ skill หนึ่งมันดึงได้นะเออดึงมาซอย อยากพี่ซอยบอกจะดักจ้า เฮ้ย เปิด skill วงกว้าง ไม่เข้าไปยุ่งแล้วกันนะ เลี้ยงอ่ะเลี้ยงกัน
เหมือนตอนนี้ก็เหมือนตอนนี้ก็แลนแลนสล็อต
เดี๋ยวป้อมตรงป้อมแตก อืมนี่ โดเลยโดคีปเลยลาดฟรีของฟรีชอบ กันก่อนกันก่อนรักษาป้อมก่อนแต่จริงๆแล้วลาดคีปไม่มีอะไรต้องฟันไปเออเนียนไปเนียนไปมันมาเต็มมันเอาเต่าคุณผู้ชม
เออ
เฮ้ยจังหวะนี้รอจังหวะที่เผลอตีแล้วดึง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 นี่โอ้โหไปดึงครับจังหวะนี้อะไรอะไรอะไรมันสกูสเออมึงปล่อยกินตดอะไรใส่กูเนี่ยเฮ้ยเฮียท่าอะไรมึงเนี่ยแม่งบางตัวกูไม่เคยเจอเลยชิบหายเล่นมาตั้งนาน
ผมมาแล้ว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 ผมมา
เฮ้ย เอาเอาหลบเหรอมึงหลบกูเหรอกูแจ้งไงจังหวะที่เหมาะสมจากนั้นก็ดมหมอยเอ้ยเฮ้ยพูดอะไรอ่ะเฮ้ย
อะไร ผมมาแล้วเฮีย เออนิดเดียว
ตีไม่ถึงตีไม่ถึง
อะไรพูดอะไรไม่รู้ครับเจ๊เจ๊เจ๊เอาไอ้ผักกูออกด้วยแม่งตดใส่กูไอ้เวนสวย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 เต่าเกิดล่างนะเอาเต่าเต่าเต่าล่อเต่าสแนลเฮลไปจุกหรูเฮ้ยวิ่งตามกูเนี่ยไอ้นกฮูกไอ้นกกระปูดเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดเฮ้ย แม่งเกือบตายไอ้นกกระปูด
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ตอนนั้นเขาอะไรไล่ลำเฮียในป้อมนะโอ้เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย แม่งเอ้ยกูหนีเอ้นกกระปูดอยู่ชิบหาย
เฮ้ย ซากุระแดนซ์เอ้ยเอ้ยเอ้ยยาเอ้ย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 
เดี๋ยวเป็นเฮียอะไรนะ ออก ออก YouTube
ดูหมอมันยังเลยวะเล่น
เอ้ย
ออกออก YouTube แองแอคแอคเลยแอคชื่อโจ๊ะเจ๊อะไรเว้ย
มาทิต มา มาทิตออฟลิส
ไอ้พงตอนนี้ก็เป็นโลมคุณผู้ชมเออแบบโลมมันอยู่ไหนผมก็อยู่นั่นแหละแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่เพราะว่าเราเล่นด้วยกันไงเออผมก็จะคอยไปเติมเพื่อนที่แบบว่าอาจจะดูทรงไม่ไหวละกันมากันแบบ
ซากุระแดนซ์
อันนี้เออมากันโอ้โหแม่งดันเมื่อกี้เขาดันไปไหนตอนไหนวะเฮ้ยมาปิดนะอันนี้อันนี้ก็คือเกือบป้อมแตกนะเอ้ยเดินบนต่อบนต่อบนต่อก็คือ
สามหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่ง
เดินหาคุณผู้ชมเดินช่วยอย่างเดียวโอ้โหสามหนึ่งเย็นแก้ไม่ต้องไปแล้วบ้างกูยืนดูก็ได้บ้างเนี่ยโอ้โหหลุดเกินหลุดเกิน
อืมเฟียยัง
mega kill หลุดเกินน้องโอ้ติดคือได้
ไอ้เหี้ยติดคือ
เฮ้ยพี่พี่พี่เซ็ตหยออะไรพี่ดึงมันเซ็ตหยอสุดต่อ เจอกูเว้ย แม่งเอ้ยไม่ต้องทอดแล้วตัดน้องกูใส่แล้วโอ้โห
อ๋อ
แม่งลบแม่งลบกูเรียกเฮียนี่แม่งเอ้ยโอ้เยอะเยอะนะกูว่าเยอะนะ ชิบหายแล้วกูกันให้กูกันให้หนีไปน้องหนีไปน้องนี่กูถือโล่ด้วยไอ้เหี้ยนั่นก็กัปตันอเมริกานี่อันนี้กับกับกัปตันนวมินทร์
สิบวิสิบวิอันตีผมมา
โอเครอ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 
ป่าป่ามันก็อยู่นะ
อ่าได้ได้ได้ระวังก่อนอยู่กันครบเลยชิบหายเต็มไปหมด
อันติถ้าป่ามันเข้ามาอันติขังป่ามันได้นะ
อ่าเดี๋ยวพี่ขังเลยขังเป็นหมาเลยเฮีย
ป่ามันหมดหมด skill หนีเลย
เออเอ้ยอย่าไปขังหมาดิสงสารน้องเอ้าอะไรกูเนี่ยเอ้ยรำคาญไอ้เหี้ยนกคูกเนี่ยเอ้ย
ผมว่าแดนซ์
เวท ใครเขาแดนเดินอะไรวะ
ตัดได้
มันละเกินทั้งล่างโอ้โหไหนไหนไหนเอ้ยนกคูกนกคูก กูหมัดออกมาอะไรนกคูกอ้วนมึงโดนกูโจ้โอ้โหเหี้ยมันล้างได้โอ้โหตัวที่ล้างได้ในเกมท่านผู้ชมตัวเดียวในเกมเลยแม่งล้างโอ้โห ดึงกูหายหมดเว้ยปีตากูโดนเคาน์เตอร์ยืนยืนอ่ะยืนยืนหืมยืนเป็นกลุ่มมึงโดนกูดึงอืม
แฮร์รี่มันฟิก
อืมได้ได้ได้มึงโดนไม่ไอ้เหี้ยแม่งล้างกูอีกเฮ้
แฮร์รี่ฟิกแล้วนะ เจาะ
ยโจ๊ะอะไรล่ะโอ้ยระเบิด กูรำคาญจริงอีนก อ้าวจังหวะนี้ดึงมาจัดโจ๊ะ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 นี่คาติเจอพี่มินชิตาสปาต้าเรืองแสงนี่กูแทงกูแทงกูแทงโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะว้ามาแทงอุ้ยแตกสวยสวยจัดสวยจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกโทรมาบอกโอ้โห
แม่งดึง ดึงผมเข้าป้อม
บาลกักเมียประหลัดอะไรอ่ะพูดอะไร โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะเป็นป่าอย่ามายุ่งมึงอยู่ในป่าไปมึงปิ้งไก่ไปไอเวน ไม่ยุ่งกับกูมึงไอเฮียเดี๋ยวก็ลำอะไรนักหนานะ
ตีล่าง
ตอนนี้ก็ฟาร์มเต่าผู้ชมตีกันในประเทศอะไรเนี่ยประเทศรัสเซียหรือเปล่าเนี่ยมึงเพื่อนฟาร์มมันโอ้โห อยู่กับสาวรัสเซียเฮ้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 ยไอ้นกคูกกูนี่เหม็นหน้าเมื่อกี้มึงโดนโดนเฮ้ยเพื่อนเยอะไอ้นี่มันหนุ่มเพื่อนเยอะเอ้ยอย่าทำกูกลัวโทษกลัวโทษ
มา
เฮ้ยจะตายแล้วเนี่ยเอาได้แทงแทงแทงโอ๊ยแม่งหายเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเพื่อนกูเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมั่วไปหมดเฮ้ยสวยสวยน้องเข้ามาดิไอ้มันเยอะไปหมดเลยว่าชิบหายเฮ้ยหลังมาอีกโอ้ยกูล็อกแม่งกูขังกูขังแล้วกูซ้ำโป๊ะนี่ซ้ำแล้วซ้ำนะไอ้ซ้ำไอ้ซ้ำนะครับเออซ้ำอะไรล่ะนับสองอะไรให้มันแรงๆเลย
จะมาชามันไหวเปล่าน่ะ
เอาเรื่องว่ะไอ้โจมเกินไปน้อง กลัวหมดแล้ว ยี่ห้อต้นหายเฮ้ยดึง ดึงกลับมาโจ๊ะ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 กูตาย เหี้ยเยอะเกิน
ไม่สวยเลยไม่สวยเลยตรงนี้ไม่สวยเลยไม่สวยเลย
ไม่สวยละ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 ไอ้เชกูว่าแยกแยกย้ายดีกว่ากูแยกย้ายก่อน แยกย้ายก่อนเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยน้องกูโชว์ไอ้พงโชว์บ้างเย็ดแก้เย็ดแก้ตาย
ไหม
เวลาเวลากูได้ไปสี่ตัวกูอิ่มละกูซัดไปสี่ตัวมินชิตาโอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแทงถูกทุกจังหวะใครที่แทงเก่งๆซอยเก่งๆนี่ต้องเล่นเลยนะตัวนี้นะ
ไหวจริง ครับครับใครไม่มีตังล่างเลยครับใครไม่มีตังล่างนะครับเพียล่างเลยครับตังเยอะครับล่าง
โอ้โห ธนาคารธนาคารคลิปแต่กูดูทรงน่าจะไปไม่ทันป้อมน่าจะแตกนะกูเดินช้ามากสองเดือนถึง เออตอนนี้ผมได้มาสี่ตัวจริงๆเราเป็นโลมแบบว่าสายแทงบึกบึนนะผู้ชมนะทำเกมให้เพื่อนโดยการที่ทำจังหวะไปช่วยนะไม่จำเป็นต้องแบบ
อุ้ย อะไรเนี่ย
ต้องฆ่าเยอะมากก็ได้นะเออเดี๋ยวผมให้เพื่อนฆ่าไปเลยแล้วกันนะเออ
มาแล้วมาแล้ว ขมูระแดนมาแล้ว
บนบนบนน่าจะอยู่สี่สี่ตัว เมื่อกี้
เราเน้น assist นะเออกำลังไปกำลังไป แม่งเอ้ยลงมาเคลียร์ creep แป๊บเดียว
โอเค
แบกด้วย
โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้
ขมูระแดน
โอ้โหโอ้โหกระโดดเข้าอย่างนั้น
โหโดนเข้าไป โอ้โหได้ด้วยเฮ้ย เออ
นิดเดียว
เอ้ยแล้วใครเดินติดที่อะไรขวามือวะ
เฮ้ยทำไมป่าเราไม่มี damage เลยอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหมึงทำอะไรน้องกูยังมึงโดนดินี่นี่กูแทงกูแทงนี่กูโดดไปล็อกยันในป้อมเลย
โดน
นี่เอ้ยเยอะเอ้ยเยอะเอ้ยเฮ้ยหัวต้นไม่น่าใช่แล้วกูว่าแปลกๆเฮ้ยแม่งเติมเยอะเติมเก่งจริงแม่งเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ผมว่าแปลกๆผมว่าแปลก
A few moments later.
จริงๆมินชิตาเนี่ยไม่ใช่ main ผมนะคุณผู้ชมนะแต่แบบผมเอามาเล่นเพราะว่าแบบมันทำเกมดีไงช่วงนี้แบบล็อกลึกอะไรเงี้ยไอ้พวกโมลิตี้โมโม mobility สูงเนี่ยโดนล็อกหมดอะเอ้ยมาแล้วกูวิ่งมาตั้งแต่ พับจี ยัน Free Fire กูมาถึงแล้วโอ้โห มาแล้วไม่เหลือซักคนแน่อยู่ในเป้าคิดว่าลาดหลา มึงรู้จักตัวเฮ่ติดกรงไหม <laughs> มึงโดนกูละนี่ละดึงมาแจ๊ะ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 
ๆหมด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 
แจ๊ะแบบหมูแจ๊ะแบบหมูเออกูตายตายคุ้มไปเนี่ยคุ้มไปเนี่ย
เออโดนที่
โอ้โหโดน
คุ้มไปเนี่ยโอ้โหแล้วตาพงตายด้วยมันมันไม่น่าคุ้มแล้วใช่เหรอมึงโดนนกฮูกมันตายเหรอตาพง
โดน โดนไอ้นกฮูกปั่นตาย
มันปาดผมป้อมเนี่ยโคตรปัญญาอ่อนเลยตัวเหี้ยเลย
แล้ว คือไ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 อนกฮูกเฮี้ยนี่คือต้นตีนมากคุณผู้ชมคือถ้ามันตายแล้วมันจะปั่นเลยแล้ว damage ทีละห้าคือมันจะไม่เหมือนไม่ตายอ่ะมันจะปั่นต่อได้เรื่อยๆอ่ะ
เอ้ยไม่ คือเขาป้อมเนี่ยเมื่อกี้
เออจังไรไอ้เหี้ย
มันมันเอาไว้ขัดแบบว่าคนจะ warp เลยนะ
เออไว้ขัดอ่ะ ขัดสะอาดเลย
ของเฟย่าแปลกๆเพราะว่าพี่ว่า
ไหนได้ได้เดี๋ยวมึงออกรับฉาด้วยเหรอ ฮะ
<laughs> ผมติดใจอะที่ผมเอาเอาเฟย่าไปป่าแล้วออกดาบฉาผมติดใจอะ
อ๋อเออแม่งแรงจัดเลยอะร้องไงแต่กูถ้ามึงไม่ได้เนี่ยกูร้องด้วยนี่มึงมาโผล่ในสายตากูกูล็อกล็อกจับซอยจับซอยล็อกเยส <laughs> แต่มันเรียกล็อกเยสรู้จักบ้านน้องจาง โดนกูไอ้นกฮูกไอ้นกฮูก
เป็นตัวหลุดเห็นไหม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 
กูมุ่งอยู่เนี่ยกูมุ่งอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยใจเรามันสื่อกันเว้ยเราไม่ต้องพูดเราก็วิ่งไปเยสโทษมาละ
นั่นน่ะไอตัวหลังอะ
ไอ้นะ ไอ้สัตว์เอ้ยมันมันล็อก auto ตัวนู้นน่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงกลับไปตัวเอ้ยกลับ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 พงพงเยอะไอ้พงพงเหี้ยเร็วพงพงเยอะเร็ว
ไปอยู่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 
ดึงกลับโอ้โหโดน อะไรดึงกลับวะ
ulti ulti ให้ ulti ให้อยู่ใน ulti อยู่ใน ulti เอออยู่ใน ulti สองตัวสามตัว จังหวะนี้ครับจังหวะนี้จังหวะนี้เออหูจบ
ปัง
จบตามตามนักเวทนักเวทเก็บตูดอือหือนักเวทหนีเข้าป้อมไปแล้วครับจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ครับผมโอ้โหวิ่งตามครับวิ่งตามโอ้โห
ไปแล้ว
warp หน้าป้อมโชว์ยังไงครับยังไงโอ้โหถ้ามึงยังอยู่เนี่ยคือมึงตายนะพวกกูเอาอย่างในป้อมนะพวกกูไม่ใช่ธรรมดานะถ้าไข่เหี้ยปัดปัด
มันตามผมผมจะมาเคลียร์เลยแม่งวิ่งตามผมทุกเอ้ยแต่ผมเคยเคยเจอคนเล่นไข่โง่แบบว่าลืมลืมดูแบบเวลาเกิดตัวเองอะแล้วก็มาเกิดในป้อมอะ
เฮียนี่มันโคตรตินนะ อ่า อ่าเรียบร้อยยังเออตายเกิดใต้ในป้อมนะอ้าวอ้าวอ้าวไอ้ไข่ไอ้ไข่
อย่างโง่ เอาขายขาย
ไข่มึงมึงห้าวเหรอไอ้ไข่
มานี่ดิ เอาเหี้ยแล้วไปล็อกคลิปทำไมอ่ะ
นี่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 อย่างนี้ต้องอย่างนี้นี่เฮ้ยอะไรเอาไปล็อกคลิปทำไมอ่ะเอา เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยเกม้
โอ ยเกมเอ้ยมีคนอยากคีบมึงเลือกคีบโอ้ย โอเคคุณผู้ชมไม่มีอะไรนะคุณผู้ชมนิดนิดหน่อยหน่อยปล่อยผ่านแม่งเอ้ยอันติใส่คีบกูจะบ้าอย่างนี้ก็ปั้นจังเลยปั้นติดคีบปะเนี่ยโอ้โหปั้นหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ปั่นปั่นทีละห้าแหละ
ดีละห้านะ
แต่เป็น
เออ
ค่าความเสียหายจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เออหนึ่งห้าเขาจะหายจริงอะสีขาว
ค่าความเสียหายจริง
นี่ไงนี่ไงฮะ
ใช่ไหม
อะไรพวกมึงยังไงนี่กูแทงกูแทงกูแทง
ห้าเลขขาว
แทงไปไหน
ดับฉะ
ค่าเลขครับ
จะไปไหน
ดิวะไปย่าดับฉะดิวะ
เป็นไงตามตามมันนี้ดับชาตบะเยสโอ้โห
โอ้ย
เอ้ยเจอ
บอกเลย
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยมึงใครเอาไปล็อกคีบไปไง ไอ้เฮ้ย แม่งโอ้โห กูจะเป็นบ้า
น้องกูเจอน้องกูเจอน้องกูเจอน้องกู
แม่งเอ้ย ล็อกผิดล็อกมั่วล็อกตัวหมด
โอ้โหชิบหายดับฉะหาย
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูว่าต้องตั้งค่าเลยผิดผิดแน่เลยแต่แต่ปกติผมเล่นแต่ตัวเล็งเองไงคุณผู้ชมอันนี้มาแบบว่ามันจะกึ่ง auto ได้ไงกดจึ๊บแล้วมันดึงเลยอะไรเงี้ย ไอ้เฮียแม่งกูดึงแต่คลิป
A few moments later.
ระยะการยิงอันนี้ผมก็ปิดแล้วเอ่อล็อกเป้าหมาย
เออดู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 
เลือกเป้าหมายไม่ไม่ไม่
ว่าต้องตั้งค่าอะไรใหม่ต้องแก้แล้วเออปกติคือผมจะเล่นตัวแบบว่าเล็งเองคุณผู้ชมเล็งสดไปเล่นเล่นแบบว่าพวก roam อ่ะเออ skill มันจะเล็งเองใช่ไหมเออหรือว่าไม่ก็ระยะประชิดอยู่แล้วอ่ะแต่นี่คือมันด้วยความที่มันแบบเออไม่ได้ตั้งค่าสำหรับไอ้ตัวนี้โดยเฉพาะไงแม่งเอ้ยกดโจ๊ะเรียบร้อยเลยชิบหายมันมันรู้ว่ามันมันล็อกให้ auto บางจังหวะไงแต่ไม่คิดว่าจะเอา
เดี๋ยวของเดี๋ยวของ
creep ไงเฮ้ยจะบวยแต่พงรอก่อน
ใครใครจะเล่นตามนี่ต้องบ้านะ
เฮ้ยดึงแม่งกันป๊อโอ้โหแม่งล้างกูอุ้ยรักความสะอาดรักความสะอาดจริงๆไอ้เวร เออโหมึงนี่มันนี่ไอ้หมอไอ้อนามัยอ้าวหนีหนีหนีเดี๋ยวกูมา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 อย่าหนีเข้าป้อมเหรอมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงหนีเข้าป้อมมึงกลับมาดิแทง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 อุ้ย เฮ้ยใครใครใครวิ่งตามกูอืมไหนไปไหนป้อมป้อมกูแทงหมดนะป้อมแตกเด้อหนีทำไมเด้ออ้าวอ้าวโดนกูตีใส่เด้ออ้าวกูตาย
ไหนอืมจะหนีมันหน่อย
ผมทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อฟ้าเอาใจช่วยโอเค สวย ตาที่เจ็ดในการเล่นมีชิตาโคตรโหดโคตรอันตรายสวยๆครับผมโอ้โหสิบเก้าดาวแล้ว
หวานเลย
โคตรโหดโคตรอันตรายเลยคุณผู้ชมแอคอาร์ตสมาร์ทด็อก
คุมสดคุมตัน ตัว
โอ้โหโคตรเท่ อาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพนิดหน่อยนะคุณผู้ชมนะสายเสยอัดจออะไรมันมาลุงพลังไม่ได้ดึงนะเออเดี๋ยวพรุ่งนี้สายมาส่งเออถ้าเกิดใครชอบนะคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาเล่นบ่อยๆนะคุณผู้ชมนะ วันนี้ผมกับน้องลาไปก่อนสวัสดีครับโอ้ยแม่งน้องกูซ้ำไปสิบแปดตัวไอ้โจ
บอกเลยว่าของของเฟย่าใครจะไปเล่นตามเล่นเลยครับแต่ต้องบ้าหน่อย
บ้าอะไรบ้าอะไรบ้าอะไร
บ้า
บ้ามา
เออมา
คลิปกูบินไหลอ่ะ